นะคะไม่งั้นได้ไว อีก โอ้โหรันแบบนี้ หนังสือไม่เคยได้เลย โอ้ 1,300ค่ะหนังสือ อุ้ยวายอ่ะ โอ้โห เอาอีกเอาอีก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ส้มพามาอยู่กันที่เกมแร่แปรธาตุนะคะ ก็เป็นเกมใหม่ก่อนหน้าเกมอันนั้นอะ เกมล่าสุดอะตัวหนึ่งโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเกมวันนี้จะแตกดีหรือเปล่าเดี๋ยวส้มจะออโต้กันไปสัก30รอบ เกมตัวนี้เวลาแตกก็แตกดีนะคะ เวลาไม่แตกก็ไม่แตกมันก็ต้องเป็นแบบนั้นทุกเกมปะ เนาะ โอ้โห เบ็ด50 บาท ก็คือส้มเล่นเบ็ดสูงด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเกมไม่มานี่ก็จักยังไงอยู่ เฮ้ยไหลอ้าว ลืมไปว่าเกมตัวนี้มันจะต้องค้างอยู่ข้างบน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหเข้า free spin ขอให้แตกดีหน่อยเด้อ bet 50 บาทเข้า free spin จะได้เท่าไหร่โอ้ย ทำไมเกมไม่จ่ายเลยอะ โอเคมีวายติดกันหัวใจ มีตัวอื่นไหม เออไม่ได้อะ จะได้เท่าไหร่ มาโอเค มันไม่ work เลยอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย โอเค เป็น free spin ที่แบบไม่น่ามาไม่ต้องมาก็ได้ โอเคจ่ายน้อยๆ โอ้โหแย่อยู่เด้อ โอ้โหละ200ไม่น่าเปลี่ยนย้ายค่ายมาเลยนะคะปกติส้มมาเล่นของค่าย PP เอ้ยขาดอีกตัวเดียวนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกัน ยังมีโอกาส มาไหม มาจนได้รอบนี้อยากเกลือนะบอกเลย ขออยากเกลือนะคะ แต่เพื่อนๆมาดูกันว่ามันจะเกลือหรือเปล่า โอ้ my god เต็มกระดาน เออหือ อุ้ยวายขนาดนี้ อย่าแป๊กนะ โอเค วายขนาดนี้ อยากได้เป็นแบบฟีเจอร์พวกแก้วอะไรอย่างเงี้ยจ่ายบ้างนะคะเพราะว่าไม่เคยได้เลย โอ้โห ขาดแค่4ช่องนะคะไม่งั้นได้ไว อีก โอ้โหรันแบบนี้ หนังสือไม่เคยได้เลย โอ้ 1,300 อ่ะหนังสือ อุ้ยวายอ่ะ โอ้โห เอาอีกเอาอีก มา โอ้เกมตัวนี้ถ้าได้ไหลนี่ไหลจริงๆนะเนี่ย เอาอีกเอาไว้อีกเอาไว้เยอะๆอีก โอ้ไวเริ่มน้อยค่ะ ต่อเนื่องต่อเนื่อง โอเค โอ้โห ไหลไม่หยุดเลยอะคอมโบที่2โอ้โห สุดจัด 5,875 ก็คือเราเล่นเบ็ดเยอะด้วยนะคะ ก็เลยได้เยอะตัวหนังสือสวยจังโอเคมา ไม่ค่อยได้สังเกตพวกตัวหนังสือเท่าไหร่นะแต่ว่าโอเคเลยอะสวย มาขอไหลอีกรอบ เปิดสุดท้าย 6,145 บาทถือว่าคุ้มเลย โอ้โห แล้วเกมก็นะ มา เดี๋ยวยังไงเรามา เดี๋ยวให้มันจบคอมโบก่อน โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ยังไงส้มก็คงขอตัวลาเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย